สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KKBS Dean's Talk ค่ะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับข่าวสารและกิจกรรมต่างๆของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เรามีกำหนดพบกันเป็นประจำทุกเดือนค่ะสำหรับเดือนนี้เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เดือนของการเริ่มต้นปีใหม่ไทยนะคะค่ะเป็นโอกาสอันดีค่ะพบกับดิฉันเช่นเคยค่ะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เพ็ญศรี เจริญวานิชค่ะคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีหรือ Khon Kaen Business School KKBS ค่ะ เช่นเคยค่ะเรามีข่าวสารดีๆนะคะที่จะนำมาเรียนทุกท่านค่ะให้ได้รับทราบค่ะแล้วก็ตื่นเต้นไปกับเรานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในช่วงปีใหม่ไทยนะคะซึ่งเป็นช่วงที่พวกเราเฉลิมฉลองแล้วก็เป็นช่วงของการเริ่มต้นของคนไทยนะคะเราก็มีข่าวสารดีๆค่ะสำหรับในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยค่ะเดือนเมษายนค่ะเป็นเดือนที่พวกเราทุกคนนะคะก็รอคอยค่ะเพราะว่าเป็นประเพณีที่พวกเราสืบทอดกันมายาวนานนั่นคือประเพณีสงกรานต์นะคะเป็นโอกาสที่ให้พวกเราได้กลับไปยังภูมิลำเนา กลับไปเยี่ยมครอบครัวกลับไปมีความสุขความสนุกสนานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นโอกาสให้พวกเราค่ะได้กราบขอพรได้กราบขอขมา ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะซึ่งถือเป็นประเพณีของคนไทยนะคะที่เราจะต้องนอบน้อมและเราจะต้องระลึกถึงบุญคุณผู้มีพระคุณหรือบุญคุณของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่ได้เลี้ยงดูหรือได้สนับสนุนพวกเรามาค่ะ ช่วงเดือนเมษายนเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดนะคะในประเทศไทยค่ะ ดังนั้นเราจึงมีประเพณีของการรดน้ำดำหัวนะคะหรือการที่จะใช้น้ำเพื่อรดให้เกิดความร่มเย็นให้เกิดความสดชื่น แล้วก็ทำให้พวกเรานั้นนะคะได้คลายความร้อนลงไปบ้างนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านได้เดินทางไปเยี่ยมครอบครัวและก็ได้รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ได้ขอพรอันเป็นมิ่งมงคลในชีวิตเพื่อที่จะเริ่มต้นปีใหม่ไทยเพื่อที่จะให้หนึ่งปีข้างหน้าต่อไปนี้เป็นปีแห่งความสุขเป็นปีแห่งความสำเร็จนะคะและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คงจะได้พรดีๆมาทำให้พวกเรามีกำลังใจในการที่จะทำงานในการที่จะใช้ชีวิตค่ะแล้วก็ทำให้พวกเรานะคะก้าวไปสู่ความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะเดี๋ยวเรามารับฟังนะคะข่าวสารดีๆจากทาง KKBS ค่ะ ข่าวแรกเลยนะคะเป็นข่าวที่ทุกคนตื่นเต้นแล้วก็ดีใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีของพวกเราค่ะทั้งบุคลากรทั้งนักศึกษาค่ะจากการประกาศผลนะคะในการจัดอันดับของ SCImago Institution Rankings หรือการจัดอันดับของสถาบัน SCImago ในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะก็คือปีนี้นั่นเองค่ะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราค่ะขึ้นอันดับสองของประเทศไทยค่ะในสาขาวิชา Business Management and Accounting ค่ะ Business ก็คือบริหารธุรกิจ Management ก็คือการจัดการ Accounting ก็คือการบัญชีนั่นเองค่ะซึ่งคณะเราก็สอนทั้งสามสาขาอยู่แล้วนะคะเราสอนบริหารธุรกิจเราสอนการจัดการแล้วเราก็สอนการบัญชีอยู่แล้วค่ะดังนั้นค่ะจึงสามารถที่จะเรียกได้ว่าผลงานที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นขึ้นแท่นอันดับสองของประเทศไทยนั้นนะคะก็มาจากพวกเราชาว KKBS นะคะเป็นส่วนหนึ่งแน่นอนนะคะถึงแม้ว่าในมหาวิทยาลัยขอนแก่นจะมีหลายคณะที่สอนทางด้านบริหารธุรกิจสอนทางด้านการจัดการค่ะแต่ก็ KKBS ก็เป็นส่วนหนึ่งแน่นอนแล้วก็เป็นคณะที่เรามีหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้ค่อนข้างจะมากนะคะดังนั้นจึงเป็นความภูมิใจของพวกเราค่ะซึ่งการขึ้นอันดับสองของประเทศไทยนี้นะคะ นอกจากนำความปลื้มใจมาสู่พวกเราแล้วค่ะ เรายังได้อันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าของเอเชียนะคะมหาวิทยาลัยในทวีปเอเชียก็โอ้โหมีเป็นพันมหาวิทยาลัยเลยทีเดียวนะคะแต่เราได้อันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วถ้าเป็นอันดับโลกล่ะคะมีมหาวิทยาลัยที่สอนทางด้านบริหารธุรกิจอยู่ประมาณน่าจะประมาณ สองหมื่น กว่ามหาวิทยาลัยนะคะ เราอยู่อันดับที่ห้าร้อยสิบสามของโลกค่ะนี่คือความสำเร็จนะคะนี่คือเรียกว่าผลตอบแทนจากความเพียรพยายามความทุ่มเทของพวกเรานะคะที่ร่วมแรงร่วมใจกันมาค่ะ ซึ่งปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะขึ้นอันดับสอง ถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เราอยู่อันดับสี่ของประเทศไทยค่ะ เพราะฉะนั้นการก้าวขึ้นสู่อันดับสองในปีนี้ก็เป็นการก้าวกระโดดจากอันดับสี่ขึ้นเป็นอันดับสองนะคะ อันนี้ถามว่าสถาบัน SCImago Institution Ranking นะคะ หรือ เอส ไอ อาร์ ที่จัดอันดับสถาบันต่างๆนะคะ ทั่วโลกเขาจัดอันดับยังไงค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเขานับจากผลงานวิจัย นะคะ ซึ่งเป็นผลงานที่มีการเผยแพร่และมีการตีพิมพ์ในวารสารในระดับนานาชาตินะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนฐานข้อมูลที่เรียกว่า Scopus ค่ะ มีองค์กรต่างๆค่ะที่ผลิตผลงานนะคะ ก็ร่วม เรียกว่าเกือบจะ หนึ่งหมื่น สถาบันนะคะ ทั่วโลกนะคะ ที่ร่วมกันผลิตผลงาน ก็จะมีการนับผลงานนะคะ ดูคุณภาพของผลงานค่ะ ซึ่งทำให้ทุกคนนะคะ ก็จะต้องกระตือรือร้นในการสร้างผลงานแล้วก็สร้างนวัตกรรมดีๆค่ะ เพื่อที่จะสามารถนำไปนับนะคะ ให้เป็นค่าคะแนนต่างๆ แล้วก็นำมาสู่การจัดอันดับค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ในนามของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ เราขอบคุณทุกท่านทุกสถาบันนะคะ ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกส่วนงานนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ มีหลายคณะนะคะ ที่สอนทางด้านบริหารธุรกิจค่ะ เช่น วิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนบ้านเรานะคะ วิทยาลัยนานาชาติค่ะ แล้วก็คณะสหวิทยาการที่วิทยาเขตหนองคายค่ะ ก็มีหลักสูตรทางด้านบริหารธุรกิจค่ะ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ ขอบคุณไปยังเครือข่ายความร่วมมือต่างๆนะคะ ผู้ที่ร่วมในโครงการวิจัยดีๆของพวกเรานะคะ แล้วก็คู่ความร่วมมือทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศที่สนับสนุนด้วยดีตลอดมาค่ะ ทำให้เกิดผลงานวิจัยที่ดี แล้วก็นำมาซึ่งการจัดอันดับที่พวกเราภาคภูมิใจค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะได้รับความร่วมมือจาก ทุกๆหน่วยงานที่กล่าวมานะคะ รวมไปถึงหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยนาม หลายสถาบันที่ไม่ได้เอ่ยนามค่ะ เราก็ยังจะจับมือกันนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันค่ะ เพื่อที่เราจะก้าวไปข้างหน้านะคะ นำพามหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเป็นสถาบันมหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาที่คนอีสานเราภาคภูมิใจนะคะ เพื่อก้าวไปสู่อันดับที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข่าวที่สองนะคะ เป็นข่าวของความภูมิใจอีกเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ ทุกท่านคงรู้จักอาลีบาบานะคะ ใครที่ซื้อสินค้าโดยสั่งผ่าน Lazada ค่ะ นั่นแหละค่ะ ท่านกำลังใช้บริการของอาลีบาบาอยู่นะคะ อาลีบาบากรุ๊ปนะคะ พวกเรารู้จักกันดีนะคะ มีต้นกำเนิดจากประเทศจีนค่ะ แล้วก็มีเครือข่ายของการซื้อขายออนไลน์ หรือการขายผ่านทางพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือ อีคอมเมิร์ซ เนี่ยนะคะ ทั่วโลกค่ะ ค่ะ ซึ่งอาลีบาบากรุ๊ปนะคะ ก็ได้มาร่วมมือกับคณะเรามายาวนานค่ะ และก็บัดนี้ค่ะ ก็ถึงเวลาที่เราจะทำกิจกรรมที่เกิดประโยชน์ต่อผู้ประกอบการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการผลักดันพัฒนาศักยภาพ ของคนอีสานเรานะคะ ให้ก้าว เข้าสู่การเป็นผู้ประกอบการในยุคดิจิทัลค่ะ ดังนั้นค่ะ อาลีบาบาจึงร่วมกับคณะเราค่ะ ในการจัดตั้งศูนย์ที่เรียกว่า Alibaba Incubation Center ค่ะ Alibaba Incubation นะคะ Incubation ก็แปลว่าบ่มเพาะนะคะ ก็แปลว่าศูนย์ที่จะบ่มเพาะการเป็นผู้ประกอบการนะคะ ซึ่งในการเปิดศูนย์ในครั้งนี้นะคะ เราเน้นไปที่เรื่องของการค้าขายในระดับโลกนะคะ อ่า เรียกว่าเป็น Alibaba จี ดี ที ด้วยนะคะ จี ดี ที คือ Global Digital Talent นะคะ Alibaba จี ดี ที Incubation Center นะคะ ซึ่งศูนย์นี้ตั้งอยู่ที่ไหน ศูนย์นี้ตั้งอยู่ที่ห้องสมุดของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีชั้นหนึ่งค่ะ ท่านมาที่คณะเราท่านจะมองเห็นห้องสมุดได้อย่างชัดเจนนะคะ เข้ามาใช้บริการได้ แม้ว่าจะอยู่ข้างในห้องสมุดแต่ก็พร้อมบริการ เปิดให้ใช้บริการได้นะคะ วันธรรมดาวันหยุดด้วย แล้วก็ในบางวันก็เปิดถึงช่วงเย็นด้วยนะคะ ก็ลองติดตาม ในเพจของคณะเพื่อที่จะได้รู้ว่าช่วงเวลาในการเปิดให้บริการเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งในการเปิดศูนย์ในครั้งนี้ค่ะ ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ได้เข้ามาร่วมงานค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ท่าน รองอธิการบดีฝ่ายการศึกษาและบริการวิชาการค่ะ ท่าน รองศาสตราจารย์ดรไมตรีอินประสิทธิ์ค่ะ ท่านก็มาเป็นประธานในพิธีค่ะ ในการเปิดศูนย์ในครั้งนี้นะคะ รวมไปถึงผู้แทนจาก Alibaba จี ดี ที Thailand นะคะ ก็คือคุณนเรนทร์ทองกวาวค่ะ แล้วก็รวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติอีกมากมายค่ะ ท่านคณบดีค่ะ ท่านผู้บริหารของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ผู้แทนจาก แปด องค์กรเศรษฐกิจ Khon Kaen นะคะ แล้วก็ผู้แทนจากหลายๆองค์กรก็มาร่วมแสดงความยินดีกับเรานะคะ เพราะว่าการเปิดศูนย์ในครั้งนี้ค่ะ เป็นการที่จะให้โอกาสผู้ประกอบการในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ค่ะ เช่นนักศึกษานะคะ หรือบุคลากรของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่สนใจจะประกอบการดิจิทัลนะคะ ที่สนใจจะเรียนรู้ค่ะ รวมไปถึงเครือข่ายต่างๆ ภายนอกมหาวิทยาลัยนะคะ ได้มีโอกาสที่จะใช้บริการ บริการของเรามีทั้งไม่คิดค่าใช้จ่าย แล้วก็มีทั้งคิดค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถเข้ามาศึกษาดูได้นะคะ การเปิดศูนย์ในครั้งนี้พร้อมกับเปิดตัวหลักสูตรอบรมที่เรียกว่า Digital Entrepreneur Journey นะคะ หรือการเดินทางของผู้ประกอบการดิจิทัลค่ะ มี Journey หรือมีการเดินทางมีเส้นทางอย่างไรนะคะ เราก็จัดเป็นการอบรม short course หรือ การอบรมระยะสั้นค่ะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้สัมผัสได้เรียนรู้นะคะ ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการเป็นผู้ประกอบการดิจิทัล ควรจะต้องเดินทางอย่างไรนะคะ มีทั้งหมด หก หลักสูตรค่ะ หลักสูตรที่หนึ่งเลยค่ะ เป็นหลักสูตรเกี่ยวกับมุมมองการทำธุรกิจของอาลีบาบานะคะ หลายท่านได้ยินอาลีบาบามายาวนาน แต่การทำธุรกิจในมุมมองของอาลีบาบา การทำธุรกิจนะคะ เพื่อประสบความสำเร็จในระดับโลกแบบอาลีบาบานั้นมีมุมมองอย่างไรนะคะ อันนี้คือหลักสูตรที่หนึ่งนะคะ น่าเรียนมากเลยเลยทีเดียวค่ะ ก็ลองมาติดตามดูนะคะ แล้วยังมีหลักสูตรที่สองค่ะ การสร้างตัวตนของธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือเราเรียกว่า Business Profiling ค่ะ อันนี้ก็ เป็นเรียกว่าหลักสูตรที่จะทำให้เรานะคะ มีความแตกต่างจากคนอื่น มีตัวตน มีอัตลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร เราสร้างตัวตนอย่างไร คนถึงจะจดจำเราได้ คนถึงจะสามารถคิดถึงเรานะคะ ที่แตกต่างจากคนอื่นค่ะ ไปสู่หลักสูตรที่สามนะคะ การตลาดดิจิทัลค่ะ Digital Marketing ค่ะ เป็นความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ปัจจุบันนี้การทำค้าขาย การทำธุรกิจ เราต้องเรียนรู้เรื่องของ Digital Marketing ค่ะ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้หลายกลุ่มนะคะ ไปถึงหลักสูตรที่สี่ค่ะ การค้าปลีกในยุคดิจิทัล Digital Retailing การค้าปลีกค้าขายเล็กๆน้อยๆต่างๆเดี๋ยวนี้นะคะ ไม่เหมือนเดิมแล้ว เอาเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปตั้งร้านขายของเหมือนขายของชำเหมือนสมัยก่อนนะคะ แต่เรามีช่องทางดิจิทัล เรามีออนไลน์นะคะ เรามีวิธีการเข้าหาลูกค้าช่องทางในการไปถึงลูกค้าได้โดยผ่าน digital channel หรือช่องทางดิจิทัล เป็นอย่างไรต้องมาเรียนรู้กันนะคะ ไปถึงหลักสูตรที่ห้าค่ะ เจาะแผนกลยุทธ์การค้าส่งกับ alibaba dot com นะคะ บางคนก็ยังชอบอยู่นะคะ ค้าส่งขายทีเยอะๆนะคะ ขายไปยังคนกลาง ขายแล้วก็ให้คนกลางไปขายต่อนะคะ อันนี้ก็ alibaba dot com เขามีเทคนิคมีกลยุทธ์มากมายเลย เราไปเจาะแผนกับเขาค่ะ แล้วก็ หลักสูตรสุดท้ายค่ะ หลักสูตรที่หกนะคะ ใครที่ต้องการ ค้าขายไปยังต่างประเทศค่ะ ต้องไม่พลาดหลักสูตรนี้นะคะ หลักสูตรการส่งออกนะคะ กับ Exim Bank ค่ะ ทุกท่านคงจะเคยได้ยินนะคะ Exim Bank ก็คือ ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้านะคะ ซึ่งธนาคารก็นอกเหนือจากการให้ความรู้แล้วยังให้สินเชื่อด้วย ยังให้แนวทางด้วยนะคะ ซึ่งทุกกลุ่มเป้าหมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานะคะ คณาจารย์บุคลากรค่ะ หลากหลายกลุ่มเป้าหมายสามารถมาเรียนได้ แล้วก็สามารถที่จะเรียนทั้งหกหลักสูตร หรือเรียนบางหลักสูตรที่สนใจได้นะคะ มาพบกันนะคะที่ Alibaba จี ดี ที Incubation Center ค่ะ อย่าลืมนะคะ ห้องสมุดของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีชั้นหนึ่งค่ะ ทุกท่านก็จะได้พบกับการให้บริการนะคะ เพื่อการทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จโดยผ่านช่องทางดิจิทัลค่ะ เรารอให้บริการทุกท่านอยู่ค่ะ ค่ะ ไปถึงข่าวสารเรื่องที่สามนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องดีๆนะคะ ที่พวกเราค่ะชาว Business School นะคะ หรือสถาบันที่สอนทางด้านบริหารธุรกิจนะคะ เราก็มีความภูมิใจที่จะได้นำเรียนทุกท่านให้รับทราบค่ะ เรามีสถาบันที่สอนทางด้านบริหารธุรกิจในประเทศไทยมากมายเลยทีเดียวนะคะ น่าจะนับได้เป็นร้อยสถาบันเลยทีเดียวค่ะ แต่มีอยู่ สิบ สถาบันค่ะ ที่พวกเราร่วมแรงร่วมใจกัน โดยการจัดตั้งเครือข่ายที่เรียกว่าเครือข่าย บี เอส เอ็น ที นะคะ B ก็มาจาก Business ค่ะ S มาจาก School นะคะ N มาจาก Network Network ก็คือเครือข่ายค่ะ ตัว T ก็มาจาก Thailand นะคะ นั่นก็คือ Business School Network of Thailand ค่ะ เป็นเครือข่ายสถาบันทางด้านบริหารธุรกิจของประเทศไทยค่ะ ค่ะสำหรับความร่วมมือนี้นะคะ มีทั้งหมด สิบ สถาบันค่ะ ที่ร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็จัดตั้งเครือข่ายนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะได้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกันทั้งทางด้านวิชาการ ทางด้านวิจัย ทางด้านบริการวิชาการ และก็ทางด้านพัฒนานักศึกษาด้วยนะคะ ค่ะ ทั้ง สิบ สถาบันนี้มีที่ไหนบ้างค่ะ ไปที่กรุงเทพมหานครก่อนเลยนะคะ สถาบันเก่าแก่ที่สุดค่ะ ของประเทศไทยค่ะ ที่สอนทางด้านบริหารธุรกิจก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นประกอบด้วย สอง คณะหน่วยงานค่ะ ที่เข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายนะคะ คณะแรกเลยก็คือคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีค่ะ ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะค่ะ แล้วก็คณะที่สองค่ะ ก็คือสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์ค่ะ ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ หรือชื่อย่อๆก็เราเรียกศศินทร์ศศินทร์กันนะคะ สอนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ส่วนใหญ่สอนระดับปริญญาโทและปริญญาเอกค่ะ อันนี้ก็มาร่วมเป็นเครือข่ายเรานะคะ ไปที่มหาวิทยาลัยที่เก่าแก่รองลงมาค่ะ ก็คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ โดยคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีค่ะ ค่ะ ก็เป็นเรี่ยวแรงที่สำคัญนะคะ เป็นแม่งานที่สำคัญในการจัดงานในการลงนามความร่วมมือนะคะ ในครั้งนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ไปที่สถาบันที่สามนะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ โดยคณะบริหารธุรกิจนะคะ ค่ะ สถาบันที่สี่นะคะ ยังอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็คือวิทยาลัยการจัดการค่ะ ของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ค่ะ ไปที่สถาบันที่ห้านะคะ ก็คือสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ โดยคณะบริหารธุรกิจค่ะ ก็ยังอยู่ที่กรุงเทพนะคะ อ่า หลังจากนั้นเราก็ออกต่างจังหวัดกันนะคะ ก็มีมหาวิทยาลัยที่อยู่ภูมิภาคนะคะ ไปที่ทางเหนือก่อนค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยคณะบริหารธุรกิจค่ะ ไปที่ทางใต้นะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยคณะวิทยาการจัดการค่ะ ไปภาคตะวันออกค่ะ ก็คือมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ โดยคณะการจัดการและการท่องเที่ยวค่ะ แล้ววกกลับมาที่อีสานเราค่ะ ก็คือมหาวิทยาลัย Khon Kaen โดยคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ รวมทั้งหมดนะคะ เก้า มหาวิทยาลัยแต่เป็น สิบ หน่วยงานหรือ สิบ สถาบันค่ะ เราลงนามความร่วมมือกันเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เองค่ะ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ณลานปีดีนะคะที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะสวยงามมากๆนะคะเป็นบรรยากาศที่น่าตื่นเต้นนะคะแล้วก็เป็นบรรยากาศแห่งความประทับใจค่ะเราลงนามความร่วมมือในช่วงเย็นนะคะช่วงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะสวยงามจริงๆค่ะเป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะแล้วก็กัลยาณมิตรค่ะทั้งสิบสถาบันค่ะก็มาร่วมลงนามกันค่ะ ในการลงนามในครั้งนี้นะคะเรามีดรเจฟเพอร์รี่ค่ะซึ่งเป็น Vice President ของ Asia Pacific นะคะ เอ เอ ซี เอส บี ค่ะมาเป็นพยานด้วยนะคะรวมทั้งท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะท่านก็มาเป็นประธานในพิธีค่ะท่านรองศาสตราจารย์ดรเกษณีวิทูลชาติค่ะเป็นความภาคภูมิใจนะคะ พวกเราจะมีผลงานแล้วก็มีกิจกรรมดีๆค่ะที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของ บี เอส เอ็น ที ค่ะสิบสถาบันทางด้านบริหารธุรกิจนะคะที่เราจะร่วมแรงร่วมใจกันค่ะในการขับเคลื่อนการศึกษาขับเคลื่อนงานวิจัยนะคะแล้วก็ขับเคลื่อนสิ่งดีๆนะคะเพื่อที่จะพัฒนาสังคมเพื่อที่ก่อให้เกิดผลกระทบที่ดีนะคะต่อชุมชนและสังคมนะคะอันนี้ก็เป็นปณิธานของพวกเรานะคะเราจะรวมตัวกันในการสร้างมาตรฐานทางด้านการศึกษาระดับชาตินะคะแล้วก็อาจจะก้าวไปถึงการรับรองมาตรฐานของสถาบันการศึกษาในประเทศไทยอีกด้วยค่ะก็ติดตามและให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะพวกเรา บี เอส เอ็น ที ค่ะนะคะคงจะมีเรื่องราวดีๆมานำเล่าให้ทุกท่านได้รับทราบในโอกาสต่อไปนะคะซึ่งในโอกาสต่อไปหลังจากที่ลงนามความร่วมมือแล้วนะคะก็จะมีการประชุมกันเร็วๆนี้ค่ะที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยคณะบริหารธุรกิจนะคะจะเป็นเจ้าภาพค่ะแล้วจะได้นำเรียนผลการประชุมมาให้ทุกท่านได้รับทราบต่อไปค่ะ ข่าวสารต่อไปนะคะเป็นเรื่องราวของคณะเราเองค่ะนะคะ ไม่ทราบว่ามีใครรู้ไหมคะว่าคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราหรือ KKBS ค่ะเรามีอายุกี่ปีแล้วคะ หลายท่านอาจจะทายไม่ถูกนะคะเรามีอายุปีนี้ครบรอบสามสิบปีหรือสามทศวรรษค่ะ ถ้าเป็นหนุ่มๆสาวๆนะคะอายุสามสิบปีเนี่ยก็เป็นช่วงอายุที่มีเรี่ยวแรงแล้วก็มีพละกำลังนะคะมีความพร้อมในหลายๆด้านมีวุฒิภาวะนะคะทั้งทางด้านอารมณ์ทางด้านจิตใจนะคะแล้วก็ทางด้านสติปัญญามันสมองด้วยนะคะค่ะเราก็คาดหวังนะคะว่าพวกเราจะเป็นเช่นนั้นนะคะสามทศวรรษค่ะของพวกเราค่ะเป็นเส้นทางที่ยาวนานแต่ก็เป็นเส้นทางที่มีความสุขแล้วก็เป็นเส้นทางที่มีความสำเร็จนะคะที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันทุกๆฝ่ายนะคะการนับอายุสามสิบปีนี้เราก็นับต่อเนื่องมาตั้งแต่ที่เรานะคะได้แยกตัวออกมาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะจัดตั้งเป็นคณะวิทยาการจัดการนะคะจนมาถึงวันนี้ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แม้ว่าเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นบริหารธุรกิจและการบัญชี แต่เราก็ไม่เคยลืมนะคะว่าจุดกำเนิดของเรานั้นมาจากวิทยาการจัดการค่ะ เราก็ยังนับรวมระยะเวลานะคะ มาถึงวันนี้ครบรอบ สามสิบ ปีค่ะ ซึ่งศิษย์เก่าของเรานะคะ ก็มีศิษย์เก่าทั้งที่สำเร็จการศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ สำเร็จการศึกษาจากคณะวิทยาการจัดการหรือ เอ็ม เอส นะคะ และก็สำเร็จการศึกษาจาก KKBS ค่ะ บริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะเป็น บี เอ นะคะ ตั้งแต่อยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เอ็ม เอส นะคะ ก็คือ Management Science หรือ KKBS ค่ะ เราคือพี่น้องกัน เราคือสายเลือดเดียวกันนะคะ วันนี้เราครบรอบ สามสิบ ปีแล้วค่ะ เป็น สามสิบ ปีแห่งความภาคภูมิใจ เป็นความสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นความเพียรพยายามด้วยกันค่ะ เราจึงได้จัดงานนะคะ เพื่อเฉลิมฉลองการครบรอบ สามสิบ ปีของเราขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ค่ะ งานของเราก็เริ่มในช่วงเช้านะคะ เราก็มีพิธีกราบสักการะขอพรจากเจ้าพ่อมอดินแดงนะคะ แล้วเราก็มีพิธีนะคะ บวงสรวงค่ะ ที่คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ เพื่อที่จะรำลึกถึงนะคะ ผู้ที่ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ที่เป็นกัลยาณมิตรของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรนักศึกษานะคะ หรือเครือข่ายของเราค่ะ แล้วก็เราก็มีพิธีทำบุญนะคะ เพื่อที่จะขอพรหาจาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ อ่ะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ ในการเปิดห้องใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เรามีห้องใหม่ๆที่เราสร้างขึ้นมาปรับปรุงขึ้นมาค่ะ ก็ถือเป็นโอกาสดีที่จะได้ทำการเจิมห้องนะคะ ในวันดังกล่าวค่ะ เรามี พระครูโอภาสธรรมประโพธนะคะ หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระอาจารย์มะโอภาโสค่ะ เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมวิเวก อำเภอชนบทจังหวัด Khon Kaen ค่ะ ได้เมตตามาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะคะ แล้วก็เมตตาให้พร เมตตาเจริญพระพุทธมนต์ร่วมกับพระสงฆ์รวมทั้งหมด เก้า รูปค่ะ ก็เป็นบุญของพวกเราอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ทำบุญใหญ่ในช่วงวันสงกรานต์หรือช่วงที่ต่อเนื่องจากเทศกาลปีใหม่ไทยค่ะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานจำนวนมากมายเลยทีเดียวค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ แม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์โควิดนะคะ ทุกท่านก็ยังเสียสละเวลานะคะ มาร่วมงานของพวกเรา บางท่านก็มาตั้งแต่เช้าแล้วก็อยู่จนงานเลิกค่ะนะคะ ก็จำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ เราก็ จัดงานนะคะ ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ นี่ก็เป็นข่าวที่สำคัญที่พวกเราภาคภูมิใจนะคะ ครบรอบ สามสิบ ปีค่ะ สามทศวรรษของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ ก็นำมาซึ่งความภาคภูมิใจนะคะ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากัลยาณมิตรของเราเครือข่ายของเรานะคะ ผู้ที่สนับสนุนเราก็ยังจะสนับสนุนเราต่อไปนะคะ ผู้ปกครองนักศึกษานะคะ หรือท่านที่ให้การอุปการะคุณของเราก็จะมีการสนับสนุนเราต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อที่เราจะก้าวสู่ทศวรรษที่สี่นะคะ อย่างเต็มภาคภูมิค่ะ ค่ะสำหรับข่าวสารของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ครบถ้วนแล้วนะคะ ข่าวสารอาจจะมีไม่หลายเรื่อง แต่แต่ละเรื่องน่าภาคภูมิใจทั้งนั้นเลย แล้วแต่แต่ละเรื่องนั้นก็มีเนื้อหานะคะ มีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็รวมทั้งได้รับข้อมูลข่าวสารที่ทำให้เห็นภาพของการทำงานของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี รวมทั้งได้ภาคภูมิใจไปกับพวกเราด้วยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมข่าวสารของพวกเราผ่านรายการ KKBS Dean's Talk มาโดยตลอดค่ะ ทราบว่ามี เอฟ ซี อยู่จำนวนหนึ่งนะคะ ที่ติดตามและให้กำลังใจพวกเราค่ะ ให้กำลังใจพวกเราต่อไปนะคะ เพราะเรายังมีข่าวสารดีๆค่ะ ที่ทีมงานของเรานั้นได้จัดเตรียมไว้ในทุกเดือนค่ะ กิจกรรมต่างๆ ข่าวสารต่างๆนะคะ ยังมีมาต่อเนื่องค่ะ ค่ะ ท่านที่ติดตามแล้วก็ขอให้ติดตามต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ เพราะว่าเรื่องราวดีๆนั้นยังมีต่อเนื่องทุกเดือนค่ะ ส่วนท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามค่ะ ก็ติดตามต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะ แล้วท่านที่ยังไม่ติดตามค่ะ ขอเชิญชวนนะคะ ติดตามได้ที่เว็บไซต์นะคะ เค เค บี เอส ดอท KKU ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะ แล้วกด See First ค่ะ เพื่อแจ้งเตือนทุกข่าวสารความเคลื่อนไหวของ KKBS นะคะ และก็ติดตามผ่านเพจของคณะเรานะคะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช KKBS KKU ค่ะ และที่สำคัญอย่างยิ่งเราก็มีช่อง YouTube ด้วยนะคะ สามารถติดตามได้ที่ KKBS Channel ค่ะ เห็นไหมคะ เรามีตั้งหลายช่องทางค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีความสุขความสำราญกับการชมรายการเรานะคะ ถ้ามีเรื่องราวดีๆที่ประทับใจค่ะ บอกพวกเราด้วยนะคะ หรือมีเรื่องราวดีๆก็กรุณาแชร์ต่อไปให้ท่านอื่นๆที่ไม่ได้รับทราบได้รับทราบด้วยนะคะ แต่ถ้าหากมีสิ่งใดที่อยากจะให้ข้อเสนอแนะข้อแนะนำอย่าลืมค่ะ เรายินดีต้อนรับนะคะ ยินดีที่จะรับฟังทุกข้อคิดเห็นค่ะ เพื่อนำมาปรับปรุงรายการของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ค่ะ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขตลอดปีใหม่ไทยนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะ เดือนหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ